ตอนนี้นะฮะก็เที่ยงแล้วเพิ่งกินข้าวอิ่มๆมาเลยนะฮะตอนนี้ก็แน่นต้องยืนซะหน่อยดีกว่าก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะว่าใครเขายืนทำงานกันเอาจริงก็มีคนยืนทำงานเยอะนะหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนจากการนั่งนานๆอ่ะมายืนบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเรานั่งทำงานนานเราก็เบื่อแล้วก็คิดงานไม่ออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็อยากยืนบ้างเนี่ยหรือว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จแบบผมเนี่ยก็ยืนทำงานบ้างนะครับเรียกว่าเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานนะครับเพราะว่าการยืนทำงานเนี่ยผมว่ามันช่วยหลายอย่างนะบางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของ ergonomic อะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันทำให้เราอยู่กับโต๊ะได้นานมากขึ้นนะครับเรียกว่าเพิ่มเวลาในการที่เราอยากจะมาเล่นอะไรหน้าคอมหรือว่าทำนู่นทำนี่นะครับหรือว่าผมอ่ะใช้บ่อยมากนะเอาจริงๆอ่ะผมใช้ในการแบบ custom คีย์บอร์ดนะเพราะบางทีผมนั่งทำคีย์บอร์ดนะมันก็ปวดหลังใช่ไหมยืนบ้างแบบเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยน keycap อะไรเงี้ยผมยืนทำแบบเพลินมากนะแล้วยิ่งบางทีแบบมีเพื่อนมาช่วยทำเนี่ยครับการที่เรานั่งอ่ะเรามีเก้าอี้ตัวเดียวใช่ไหมมันก็เพื่อนนั่งไม่ได้ไงเรายืนเนี่ยเพื่อนมารุมได้เลยแบบทำนู่นทำนี่กันโอ้โหยืนทำคีย์บอร์ดได้แบบง่ายนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญคือผมว่านะมันทำให้เราได้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยแต่ละคนน่าจะเป็นนะบางทีนั่งแบบมุมเดิมๆนานๆแล้วแบบนั่งแบบอยากทำงานอยากยืนบ้างอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นะอย่างผมบางทีตัดคลิปอย่างเงี้ยโอ้โห 4-5 ชั่วโมงนานมากใช่ไหมการที่เราได้แบบยืนบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบอยู่กับคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นอีกประมาณ 10-15 นาทีเผลอๆนะผมเคยยืนทำงานไปเป็นชั่วโมงนะเพราะว่าแบบมันเพลินอะไม่เมื่อยด้วยนะครับเปลี่ยนการนั่งนานที่มันเมื่อยเนี่ยยืนขึ้นมาก็หายเมื่อยแล้วนั่นเองอีกการหนึ่งที่คิดว่าน่าจะแชร์ได้นะครับก็คือทีมผมเนี่ยเวลาที่เขาคิดงานไม่ออกนะครับเขาชอบยืนเพราะบางทีแบบการยืนแล้วมันแบบมันเต็มอะมันแบบ นี่แหละเราได้เปลี่ยนการทำงานแล้วเพียงแค่ยืนเนี่ยเอาจริงๆมันเปลี่ยนเยอะมากนะเพราะว่าทีมผมน้องผมในทีมเนี่ยก็ชอบมากการยืนเนี่ยยืนอะไรก็ไม่รู้ผมงงแบบเอ้ายืนอีกแล้วเหรอเดี๋ยวยืนอีกแล้วยืนอีกแล้วผมก็ได้ไปถามว่าเอ้ายืนแล้วมันดียังไงโอ้พี่ยืนแล้วมันแบบทำให้ผมคิดงานออกอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเองนะถ้าอิงจากของผมด้วยมันก็จริงแหละแล้วก็ต่อมาคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นกันนะครับก็คือการเก็บสายไฟใต้โต๊ะสำคัญมากนะครับที่ผมเคยเล่าไปเมื่อ EP 4 ใช่ไหมปรับโต๊ะมันก็ช่วยได้เยอะการที่เราไม่ต้องก้มอะไรเกินไปหรือว่ากวาดห้องถูห้องอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราสามารถเข้าไปทำอะไรได้แบบสะดวกมากขึ้นอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าถ้าโต๊ะที่เป็น dual motor ใช่ป่ะมันทำให้เรากดลงได้มากขึ้นแล้วก็สูงมากขึ้นเนี่ยบางทีวันหนึ่งที่แบบอาจจะมีลูกเราหรือว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบตัวเล็กหน่อยอะไรเงี้ยที่เขาอยากจะมาใช้งานโต๊ะเราเนี่ยการที่เราปรับโต๊ะลงได้ต่ำสุดเนี่ยมันก็ทำให้เราได้แบบแชร์โต๊ะกับคนอื่นได้มากขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับว่าทำไมมีคนยืนทำงานด้วยหรอมันมีแหละจริงๆลองดีกว่าเพราะว่าผมเข้าใจนะคนที่ยังไม่เคยใช้จริงๆเนี่ยเพราะว่าอย่างผมตอนแรกที่ผมไม่เคยใช้ผมรู้สึก bias นิดนึงว่าเอ้ยมันดีหรอมันช่วยอะไรจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาใช้จริงแบบมันเป็นสิ่งที่เราขาดหายนะแต่เราก็อาจจะไม่ได้สนใจมันมากนักนะเพราะว่าคิดว่ามันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะแต่พอมาใช้แล้วมันดีจริงๆนะมันตอบโจทย์ชีวิตจริงๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะพาไปดู gadget บนโต๊ะกันดีกว่านะครับซึ่งมีหลายคนคอมเมนต์มาเลยว่าเนี่ยร้าน20 บาทก็มีจริงหรือเปล่านะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ